การออกอากาศของช่อง 3 จะจอดำไม่จอดำกันบ้างใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมีการหารือกันแล้วนะคะระหว่างใครกับใคร
ใช่ค่ะเป็นเรื่องสำคัญมาก ค่ะ เป็นเรื่องการหารือระหว่างกสทช.นะคะเตรียมจะหารือกับทางช่อง 3 ค่ะโดยยินดีจะออกอากาศแบบคู่ขนานภายในวันนี้โดยจะให้กรณีดังกล่าวนั้นจบลงภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ นางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ค่ะเปิดเผยว่าในวันที่ 22 กันยายนก็คือวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสท.ตัวเองและนายธวัชชัยจิตรภาคนันท์รวมถึงพลโทพิรพงษ์มนกิจจะเสนอวาระแนวทางการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกค่ะไปสู่ทีวีดิจิทัลตามที่บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดหรือว่าช่อง 3 ได้ยื่นหนังสือพร้อมกับมีข้อเสนอแนะที่ยินดีจะออกอากาศช่อง 3 คู่ขนานนอกจากนี้ทางกสท.จะเคลียร์ประเด็นที่ว่าจะขอลดหย่อนค่าธรรมเนียมรวมถึงปัญหาที่ว่าช่อง 3 อนาล็อกเป็นคนละนิติบุคคลกับช่อง 3 ดิจิทัลให้ชัดเจนด้วยค่ะโดยจะเชิญตัวแทนจากช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 9 รวมถึงช่องดิจิทัลทุกช่องมาหารือร่วมกันทั้งนี้ปัญหาดังกล่าวนั้นก็จะต้องมีการแก้ไขให้จบภายในสัปดาห์นี้แต่หากว่าสุดท้ายแล้วนะคะช่อง 3 ยังไม่ให้ความร่วมมือก็จะส่งเรื่องนี้ไปยังศาลต่อไปค่ะ
ก็หวังว่าทุกอย่างจะได้รับคำตอบกันภายในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ